แม่ไอซ์ปรีชญาตอบปมลูกสาวคิดสั้นขอร้องอย่าให้ฉายาไซยาไนด์ แม่ไอซ์ปรีชญาตอบปมลูกสาวคิดสั้นขอร้องอย่าให้ฉายาไซยาไนด์ ทวิภาคแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามหลังจากที่ช่วงค่ำวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาไอซ์ปรีชญาพงษ์ธนานิกรต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วนเมื่อคุณแม่บังออนคุณแม่ของนางเอกสาวพบว่าไอซ์ปรีชญานอนอยู่บนที่นอนแบบไม่สติแล้วโดยคุณแม่บังออนได้เปิดเผยช่วงหนึ่งกับอมรินทร์ทีวีว่าก่อนที่จะเข้าไปพบนั้น ลูกสาวได้มีการส่งข้อความมาบอกตนว่าไอซ์รักแม่นะซึ่งตนเองอยู่ชั้นล่างและลูกสาวอยู่บนห้อง ทำให้ตนเองไม่สบายใจและขึ้นไปดูก็เจอภาพลูกสาวนอนไม่มีสติแล้วจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นตอนนี้ไอซ์ปรีชญายังรักษาตัวอยู่ห้อง ไอ ซี ยู โดยมีคุณพ่อเฝ้าอยู่ เนื่องจากคุณแม่ไม่สบายเลยกลับมารอฟังอัปเดตอาการอยู่ที่บ้านพร้อมทั้งยังเล่าว่าช่วงนี้ไอซ์ปรีชญามีความเครียดสะสมทั้งเรื่องที่มีปัญหากับแฟนหนุ่ม เรื่องความไม่เข้าใจการพูดที่อาจสื่อสารกันไม่เคลียร์พร้อมทั้งเรื่องที่จะโดนดำเนินคดีงานที่โดนยกเลิก และละครที่โดนเลื่อนออกด้วยตอนนี้ไอซ์ปรีชญาเป็นคนที่แบกรับภาระทางบ้านคนเดียวก็ยิ่งทำให้เขากดดันเครียดแพนิคด้วย แต่ตอนนี้ก็เป็นห่วงอาการไอซ์ปรีชญาก่อนซึ่งเมื่อนักข่าวสอบถามว่า เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากการคิดสั้นหรือไม่นั้นคงไม่ได้ขนาดนั้นแต่อาจเป็นด้วยสภาพร่างกายของเขา แม่บ้านบอกว่าเอาขึ้นไปให้เขาทานก็เหมือนแมวดมแทบไม่แตะอาหารเลย เขาทานไม่ลงและอาการซึมเศร้าเขากลับมาเพราะเขายังไม่หายจากมันถึงจะไปหาหมอก็ตามเวลาไปคุณแม่ก็ไปด้วยซึ่งคุณหมอได้วินิจฉัยว่าอาการของลูกสาวตนเป็นลักษณะแพนิควิตกกังวล ยังไม่ถึงขั้นที่อยากคิดสั้นขนาดนั้นคุณแม่บังออนระบุ นอกจากนี้คุณแม่บังออนยังบอกอีกว่าเคยถามกับทางคุณหมอเหมือนกันว่าสาเหตุของอาการที่เกิดขึ้นกับลูกสาวเกิดจากอะไรคุณหมอก็ได้บอกว่า อาจจะเป็นการตั้งรับกับการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวจากที่เมื่อก่อนมีทุกอย่าง แต่คุณพ่อคุณแม่เกิดภาวะธุรกิจล้มต้องมามีหนี้หนึ่งร้อยล้านอาจทำให้เขาตั้งรับไม่ทันในตอนนั้นเลยเป็นปมในใจเขาจนถึงตอนนี้คุณแม่บังออนยังบอกทิ้งท้ายอีกว่าสิ่งที่อยากฝากทุกคนก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์กับเบาๆได้ไหม บางทีการที่คุยคอมเมนต์หรือกล่าวหาลูกสาวตนว่าเป็นคนใจร้ายซื้อไซยาไนด์มาทำไมหรือไม่เข้าใจ เจตนาการสั่งซื้อสิ่งเหล่านี้ทำให้ฆ่าเขาได้เลยนะทุกคนไม่ได้มีใครทราบว่าครอบครัวตนต้องเจออะไรบ้าง ขอความกรุณาอย่าโจมตีหรือกล่าวหากันเลยหรือเรียกลูกสาวตนว่าไอไซยาไนด์ซึ่งมันแรงมาก และสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ลูกสาวตนเมื่อเห็นก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ เขาไม่ได้นอนมา สองถึงสาม วันแล้วทานข้าวก็ทานไม่ได้ขอร้องเถอะค่ะเห็นใจพวกเราบ้าง